สวัสดีครับก็พบกับช่องพลายฉางทอง Elephant Family อีกหนึ่งคลิปนะครับสำหรับวันนี้ก็มีภารกิจ อีกหนึ่งภารกิจนะครับมานะครับเพราะ ใช่นะ เพราะ ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
วันนี้เราจะมาขุดทรายริมตลิ่งครับเอาไปให้เจ้าช้างทองเล่นที่บ้านครับ
ครับผมก็มากับพ่อสองคนนะครับ วันนี้ มาเอาทรายไปให้ช้างทองนะครับ ไปให้เล่นอยู่ที่เขานอนนะครับ เอาไว้เขาเล่นด้วยแล้วก็ไปถมหลุมนะครับ มันมีหลุมนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเขาตกหลุมแล้วเขาจะขาเคล็ดหรือว่าอะไรอีกนะครับ ตอนนี้อาการก็ยังไม่หายพ่อก็ขุดแล้วนะครับ แล้วก็มาสองคนนะครับ เป็นอีกหนึ่งภารกิจในวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็ต้อง ขออนุญาตนะครับ เดี๋ยวไปช่วยพ่อก่อนนะครับ เดี๋ยวจะ เอาทรายขึ้นรถเสร็จ เดี๋ยวจะ ให้ดูอีกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ตอนเอาลงด้วยนะครับ ครับและตอนนี้นะครับทรายก็ได้เอาขึ้นรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ไปกับนิสสันคันแรงนะครับ รถประจำของ ช้างทองนะครับ เราก็เอาไปได้เยอะพอสมควรนะครับ นี่นะครับ ก็เอา มีผ้ารองด้วยนะครับ ก็ไม่กล้าเอาไปเยอะมากนะครับรถ ช่วงล่างไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะครับ ยังไม่ได้ไปซ่อมนะครับ เดี๋ยวต้องเอาไปซ่อมก่อนนะครับ ครับก็ เข้ามาเอานะครับ เป็นทรายธรรมชาตินะครับ ก็มาในสถานที่ ผมก็ไม่รู้นะครับว่าที่ ตรงนี้เป็น ของใครนะครับ น่าจะเป็นของ คนในหมู่บ้านนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องระวังนะครับ เดี๋ยวโดน เหยียบต้นไม้เขานะครับ เป็นต้นยูคาลิปตัสนะครับ เขากำลังปลูกเลยนะครับ เราต้อง มาเอาได้แต่เราต้องระวังนะครับ เพื่อไม่ให้เหยียบต้นไม้เขานะครับ นะครับ เดี๋ยวผมก็ขอขึ้นรถก่อนนะครับ เดี๋ยวไปถึงบ้าน เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็พอดีนะครับ ยางก็ยังไม่แบนนะครับ ครับและตอนนี้นะครับทรายก็ได้มาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นช้างทองนะครับ พ่อพาไปอาบน้ำอีกแล้วนะครับ แล้วก็เดินเล่นนะครับ ในระหว่างที่ผมนะครับ จะเอาทราย ลงจากรถนะครับ มาดูนะครับ แต่ก่อนจะเอาทรายลงนะครับ ก่อนจะเอาทรายลงต้องทำความสะอาด ที่หลับที่นอนให้สะอาดซะก่อนนะครับ ผมก็จะเอา หลักๆจะเอาลงถมตรงนี้นะครับ เอาใส่ตรงหลุมตรงนี้นะครับที่ช้างทองเขาชอบขุดขึ้นมานะครับ แล้วก็จะมีอีกหนึ่งที่ที่เป็นหลุมตรงนี้นะครับ ต้องดูฝั่งนี้นะครับถึงจะรู้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหลุมนะครับ แล้วก็มีหลุมเล็กหลุมน้อยอีกเยอะแยะนะครับ ฝั่งนี้ก็จะมีร่องรอยการขุด เป็นธรรมชาติของช้างเขาชอบขุดดินนะครับ เมื่อเป็นหลุมแล้วเราต้องหาทรายหรือว่าหาดินมาใส่นะครับ การใส่ ทรายหรือว่าดินก็ดีอย่างหนึ่งนะครับเขาจะได้ นอนได้สบายขึ้นนะครับแล้วก็ ถ้าเราถมหลุมหมดก็ปลอดภัยนะครับไม่อันตรายต่อช้างด้วยนะครับ บางทีเขาอาจจะเล่นแล้วตกหลุมนะครับเพราะว่าตอนนี้ขาเขาก็ เคล็ดอยู่นะครับเพราะว่าเราก็กลัวจะ มีขาเคล็ดอีกนะครับ กลัวจะมีข้างอื่นอีกกลัวเขาตอนเขาเล่นนะครับ เดี๋ยวพอก็มาแล้วเดี๋ยวผมก็จะ ทำความสะอาดแล้วก็เอาทรายลงนะครับ ครับ เดี๋ยวเอาทรายลงก่อนนะครับ